สวัสดีครับ อยู่กับผมไนท์ไลออนนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม War Thunder นะครับ แล้วก็เป็นการเริ่มต้นเล่น รถถังอเมริกา tier แรกเลยนะครับผม ซึ่งมีชื่อว่า M2A4 นะครับ ก็ รถถังคันนี้นะครับ สร้างขึ้นมาในพศ เอ้ยไม่ใช่พศดิคริสต์ศักราช 1939 นะครับผม ติดอาวุธ 25 มิลลิเมตรครับผม แล้วก็ มี ปืนกลทั้งหมด 1 2 3 4 โอ้โห มีปืนกล 5 กระบอกเลยนะครับสำหรับรถถัง M2A4 คันนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดู โอ้โห วิ่งความไวสูงสุด 57 กิโลเมตรนะครับ ต่อชั่วโมง มีเกาะ ด้านหน้า 25 25 25 25 นะครับ มิลลิเมตร ด้านข้างก็ 25 เราไปดูอาวุธนะฮะ มีปืน 37 มิลลิเมตร 1 กระบอก แล้วก็ปืน แล้วก็กระสุนเจาะเกราะนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเล่นเลยครับผมกับรถถัง M2A4 ครับผม ไปเริ่มกันเลยครับ เอาละครับผมแล้วก็เรามาอยู่กับตาแรกกับรถถัง A2A เอ้ย M2A4 นะครับผม <laughs> อยู่กันในตาแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบยิงปืนกล เวลาเรายิงปืนกลนะให้กดสเปคนะครับ spacebar spacebar ยิงไปเลย กระสุนไม่มีหมด ยิงได้ครับผม สนุกสนานเฮฮา แต่ถ้ายิงรถถังด้วยกันก็คงไม่เข้าครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปบุกกันที่ไหนเอ่ย ตอนนี้เพื่อนเราก็ไปที่จุด C แล้วก็จุด B แล้วฮะ เดี๋ยวผมก็จะตามไปสมทบที่จุด C ก็แล้วกัน สนามรบโอ้โห เป็นทุ่งหญ้านะฮะ สีเขียวเลย โอ้โห ตัวหนังสือสีแดงเต็มไปหมดแล้วนะข้างหน้า ต้องหาที่กำบังนะฮะ เดี๋ยวผม เจอแล้วเราต้องเอาไอ้ตรงที่ปลอดภัยที่สุด ที่ตรงนี้อยู่ใกล้ที่สุด ตอนนี้ผมหาจุดยิง ยิง ไม่เข้าครับผม ยิง ไม่เข้าอีกแล้ว โอ้ยมันยิงผมแล้วครับ หาที่หลบ ตุ๊บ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  การนำยิงอย่างหนักเลยครับ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะได้เปรียบนะครับเพราะว่าเรา ยึดทั้ง3จุดได้หมดแล้วครับ ผมคอยหลอนยิงนี่ว่า ถ้าขึ้นไปจะโดนยิงไหมเนี่ย ทุบทุบ ไม่ได้ครับเป้าหมายไม่คงที่ นะฮะ ตอนนี้ต้องเข้าไปชิดอีกสักนิดครับผม ชิดสักตัว ขึ้นมา โอ้ยโหยิง ผ่านกล้องเลยนะ ยิงผ่านกล้องเลย ต้องเข้าไปชิดนะตอนนี้เหมือนจะมีรถถังศัตรูมายึดทางจุด C หรือจุด B อ๋อทางจุด B นะครับ ต้อง รีบไปป้องกันครับ แล้วมันก็ตายไปแล้วด้วย ตอนนี้ผมยังยิงใครไม่ได้เลย ทางศัตรูเฮ้ยตรงน้ำ จะคืนได้ไหมเนี่ย ขึ้นไปขึ้นไป รถถังอเมริกา เราเจอแล้วแต่จะอยู่ในพิสัยยิงได้ไหม เห็นแต่หัวครับ ตัวหายไปไหน เจอแล้วเจอแล้วนี้ชัดเลย เห็นแต่ชื่อ เพียบนะครับพวกมันอยู่กันเพียบเลย โรยซิส เรียกว่าดิฟนะฮะ เอา ยิง ขยับไม่ได้ มันมีแต่หัว แล้วก็โดนอีก ยิงยิงยิงครับสาดกระสุนไป เห็นแต่ชื่อ นี่เจอแล้วเจอแล้ว ยิง ไม่เข้า ยิงไม่เข้าอีกกระสุนเด้งออก มันเห็นผมละ ยิงไม่เข้าครับผม มันก็ไม่เข้า โอ้โห แอสซิดนะ การแอสซิด รีพิสรีโหลด มี อีกคันข้างหน้า ตายไปแล้วครับ อันนี้เราจะบุกไปที่ฐานมันเลยนะครับผม รถถังเหาะ ขึ้นเนินตรงนี้ โอ้โหเพียบเลยครับ ยิง ไม่เข้า ไม่เข้า มันเคลื่อนที่เข้ามาหาครับ เดี๋ยว ไม่อย่าเพิ่งยิงเรา อยู่ไหนอยู่ไหน จังสักนัดดิ ยิง ไม่เข้าอีก ไม่เข้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟลุกแล้วไฟลุกแล้ว นี่ โอ้โหเรียบร้อยครับ แล้วก็มาเกิดใหม่แล้วนะครับผม เกิดใหม่แล้วที่ด่าน แต่คงไปไม่ทันนะฮะเราคงชนะแล้วแหละ ยิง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  เฮ้ยทำไมมันวิ่งวะ กระโดด แล้วเราก็ชนะแล้วนะผม